สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง ติวธรรมะทันใจ เข้าใจ สรุปจบไวภายใน 5 นาที กับอาจารย์วิรัตถอดบทเรียนจากพระอาจารย์ชายแดนสีลสุทโธ ติวธรรมะด้วยภาษาง่ายๆ ฟังสบาย ปฏิบัติได้ภายใน 5 นาที
ในวิดีโอคลิปนี้ก็จะเป็นขยายในหัวข้อ 1.3 ผมว่าในหัวข้อ 1.3 เนี่ยเราอยากจะบอกว่าถ้าเกิดมันมีอยู่ 2 ตัวในการปฏิบัติธรรมคือเป็นผู้รู้หรือเป็นผู้หลง อย่างที่บอกว่าธรรมชาติมันมีเกิดขึ้นได้จิตเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทีละขณะ พระพุทธเจ้าบอกว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับลงตลอดวันตลอดคืน เพราะฉะนั้นถ้าจิตที่ดวงที่เรียกว่ารู้เกิดขึ้น ดวงที่หลงก็จะหายไป ถ้าจิตดวงที่หลงเกิดขึ้น ดวงที่รู้ก็จะหายไป เพราะฉะนั้นผมก็เลยสรุปว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรารู้เราจะไม่หลง เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราหลงเราก็จะไม่รู้ คราวนี้มันก็น่าสนใจละว่ารู้ว่าหลงอันนี้ก็ยังดี มันก็ว่าเราหลงไปคิดคิดคิดแล้วเราอู้เรารู้ แต่ถ้าหลงว่ารู้อันนี้อันตราย คือเราคิดว่าเรารู้แต่จริงๆเราไม่รู้ มันคือหลงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที คราวนี้ไม่อยากให้เป็นผู้หลงเพราะว่าอะไรครับ ส่วนใหญ่เราหลงไปไหนเราหลงไปคิดนะฮะ เราลองไปดูสิ เราหลงไปคิด เราไปคิดเรื่องอะไรล่ะ เราลองดูนะ ส่วนใหญ่เราหลงไปคิดก็คิดเรื่องอดีตใช่ไหมกับคิดเรื่องอนาคตอะมีอยู่2เรื่องแหละนะฮะ เวลาคนหลงไปคิด เพราะฉะนั้นถ้าคนที่หลงไปคิดในอดีตก็คือกังวลกับอดีตแหละ เช่นมีเรื่องบางเรื่องที่แบบว่ามันเคยทำได้ไม่ค่อยดีในอดีตนะฮะ แล้วมันติดค้างคาใจมา แล้วเรายังเฝ้าคิดถึงมัน เช่นมาเช้าอาจจะสมมติว่าทะเลาะกับลูกนะ แล้วเรามาทำงาน พอมาทำงานก็เก็บเรื่องที่ทะเลาะนั่นน่ะเอามาคิด แล้วบางทีก็หลงไปในอนาคต ก็คือกังวลเกี่ยวกับอนาคต ข้อด้อยคืออะไรครับ ทำให้เราไม่อยู่กับปัจจุบัน จริงๆปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่า happiness is now เคยได้ยินไหมครับ ความสุขคือณปัจจุบัน ท่านติชนัทฮันเคยบอกว่า here and now ที่นี่เดี๋ยวนี้ ความสุขอยู่ที่ที่นี่เดี๋ยวนี้ ทันทีที่เรารู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้สึกตัวนั่นคือความสุข โอเค เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่หลงไปคิด อีกหนึ่งผู้หลงคือหลงไปเสพอารมณ์ คำว่าอารมณ์เนี่ยมันก็คือพูดง่ายๆ คือความพอใจไม่พอใจแหละ เช่นวันๆนี้พอตาไปเห็นนี่แล้วก็มีพอใจกับไม่พอใจกับเฉยๆใช่ไหมมีอยู่3อย่าง ส่วนใหญ่ก็มีอย่างไหนเยอะกว่าล่ะ พอใจไม่พอใจเฉยๆ ถ้าเยอะที่สุดเลยจะน่าจะเป็นเฉยๆถูกไหมแต่เฉยๆเราก็ไม่ได้ไปรับรู้อะไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามพอใจเราก็อิน โอ้โห อยากให้มันอยู่ต่อ เมื่อไหร่ไม่พอใจเราก็อินเหมือนกันแต่ในทางลบอยากไล่มันไป อันนี้ก็คือตา หูก็เหมือนกัน สมมติได้ยินเขาชมเราก็โอ้มีความสุข อยากให้มันชมบ่อยๆ แต่พอได้ยินเขานินทาเราก็ไม่ชอบนะฮะ ทำไมมาพูดจาอย่างนั้น จมูกก็เหมือนกัน พอได้กลิ่นที่ชอบ โอ้ดีจัง กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้หรือพอได้กลิ่นไม่ดีเช่นกลิ่นขยะโอ้ทำไมมาทิ้งตรงนี้ลิ้นก็เหมือนกันได้เสพอาหารที่เรียกว่ารสชาติถูกใจก็โอ้มีความสุขพอได้กินอาหารที่ไม่ถูกใจก็ไม่มีความสุขกายก็เหมือนกันได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งที่ชอบเช่นโอ้เย็นสบายจังเลยอยู่เขาค้อก็ชอบพอกลับมากรุงเทพโอ้โหเหงื่อแตกเลยก็ไม่ชอบใจก็เหมือนกันอยู่ๆมันก็ผุดความคิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็จะไปเขาเรียกว่าหลงกับอารมณ์เพราะฉะนั้นอารมณ์เนี่ยที่เราเจอเนาะอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเจออารมณ์พอใจกับอารมณ์ไม่พอใจแล้วโดยทั่วๆไปก็คืออยากได้เวลาเจอของที่เราพอใจแล้วก็ไม่อยากได้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราเหมือนกับว่ารักสุขเกลียดทุกข์ตลอดอะแต่จริงๆมันคืออย่างนี้ครับมันขายของเป็นคู่อะมันซื้อหนึ่งต้องแถมหนึ่งอะเข้าใจความหมายไหมถ้าเราซื้อสุขเมื่อไหร่มันต้องแถมทุกข์ถ้าเราซื้อผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเขาสาวเมื่อไหร่มันต้องแถมแก่ถ้าเราซื้อรวยเมื่อไหร่มันต้องแถมจนถ้าเราซื้อเพียงแต่มันจะมาไม่พร้อมกันเพราะฉะนั้นผมเรียกว่าในโลกนี้มันมีของเป็นคู่ถ้าภาษาพระท่านเรียกว่าทวิภาวะสภาวะเป็นคู่คู่เช่นกลางวันกลางคืนโง่ฉลาดรวยจนขาวดำสูงเตี้ยพวกนี้เป็นของคู่ถ้าเราชอบหนึ่งสิ่งมันก็ต้องเจออีกหนึ่งสิ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านบอกว่าถ้าเราเป็นผู้รู้นะเราจะอยู่เหนือความพอใจกับไม่พอใจโอ้โหดีกว่าไหมเหมือนกับว่าพอเจออะไรที่สวยก็โอเค มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละเดี๋ยวพอเจอเริ่มแก่ โอเคก็สังขารมันก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วก็จะเข้าใจอยู่เหนือความพอใจไม่พอใจคราวนี้เราลองมาดูความสำเร็จนะครับสรุปคือความสำเร็จของการมาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือทำจิตให้สงบสงบจากสองอย่าง สงบจากความคิดกับสงบจากอารมณ์อารมณ์คือความพอใจกับความไม่พอใจเพราะฉะนั้นการที่เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่ออยากได้จิตที่สงบพอได้จิตที่สงบมันจะเอาจิตที่สงบเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลยแต่จิตจะสงบได้เนี่ยมันต้องทำให้จิตเนี่ยปลอดจากความคิดแล้วก็ปลอดจากอารมณ์สรุปรวมๆเลยก็คือว่าเทคนิคเลยคือเราต้องอยู่กับผู้รู้อย่าเป็นผู้หลงเพราะว่าถ้าเรารู้เราจะไม่หลงเราจะไม่หลงไปไหนครับหลงไปกับความคิดหลงไปกับอารมณ์อารมณ์ส่วนใหญ่ก็มาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ส่วนใหญ่ๆตอนนี้ผมสังเกตจะมาจากตาเพราะว่ามนุษย์ยุคใหม่เนี่ยมันสนใจเสื้อผ้าหน้าผมหูนี่ก็มีเหมือนกันคนไทยชอบเมาส์หูก็ต้องระวังแล้วผมว่าอีกตัวหนึ่งคือกายเหมือนกับว่าเราดูแลแต่ร่างกายอะนะฮะเช่นจมูกไม่โด่งไปทำโด่งตาไม่สองชั้นไปทำสองชั้นจบสุดท้ายทำยังไงก็แล้วแต่อีกหน่อยไม่ฝังก็เผานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องอยู่กับปัจจุบันเพราะว่าความสุข happiness is now นะครับความสุขมันคือความสงบแหละคือการที่จิตไม่แส่สายไปในอนาคตหรือไปในอดีตโอเคเนาะลองดูนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของผู้รู้จะได้ไม่หลงสาธุครับ